ผมออกมาเขาร้อง
แค่สังหรือเจ้า
บอก
จริงเหรอ
กูชอบหยิก
โจทย์ใหม่ใบให้พี่ ว่าอะไร
สวัสดีค่ะ วันนี้ ARIT PODCAST เราจะมาแนะนำหนังสือเรื่องจิ้มก้องและกำไร การค้าไทยจีน 2195 ถึง 2396 เขียนโดยสารสินวีระผล และได้รับการแปลโดยพันงามง่าวธรรมสาร และคณะ จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์มติชน มีจำนวน 520 หน้า และจัดพิมพ์ครั้งที่ 2 ในปีพ.ศ. 2567 สาระสำคัญของหนังสือ หนังสือเล่มนี้นำเสนอประวัติศาสตร์การค้าระหว่างไทยและจีนในช่วงปลายสมัยอยุธยา ถึงต้นสมัยรัตนโกสินทร์ พ.ศ. 2195 ถึง 2396 โดยเน้นการวิเคราะห์ระบบการค้าการทูตแบบจิ้มกอง ซึ่งเป็นระบบที่จีนใช้ควบคุมการค้ากับประเทศต่างๆ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้จะเป็นระบบที่แสดงถึงความไม่เท่าเทียมกัน แต่ก็สร้างรายได้มหาศาลให้กับทั้งจีนและประเทศที่เกี่ยวข้อง หนังสือยังสำรวจโครงข่ายการค้าเรือสำเภาในยุคโบราณ ที่เชื่อมโยงเศรษฐกิจของบ้านเมืองต่างๆ ทั่วภูมิภาค ส่งผลให้เมืองท่าต่างๆ รวมถึงสยาม เติบโตและเจริญรุ่งเรือง นอกจากนี้ยังกล่าวถึงบทบาทของชาวจีนในชีวิตทางเศรษฐกิจของสยามในช่วงคริสตศตวรรษที่ 18 และ 19 รวมถึงการอพยพของชาวจีนในสมัยรัชกาลที่ 3 และผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น สารบัญเนื้อหาในหนังสือนี้มีด้วยกัน 11 บทด้วยกันค่ะ 1. ภูมิหลังระหว่างประเทศของการค้าจีนสยาม การวิเคราะห์ความสัมพันธ์ทางการค้าระหว่างจีนและสยามในช่วงต้น 2. โครงสร้างทางการค้าของสยาม การศึกษาระบบการค้าภายในสยามและบทบาทของเมืองท่าต่างๆ 3. ยุคเริ่มแรก พ.ศ. 2195 ถึง 2263 การสำรวจข้อจำกัดทางการค้าของจีนและการค้าสามเหลี่ยมจีนสยามญี่ปุ่น 4. การยกเลิกคำสั่งห้ามเดินทางกับการค้าทางทะเลครั้งที่ 2 บทบาทของการค้าข้าวและการเปลี่ยนแปลงในระบบการค้า 5. องค์กรการค้าของจีนภาคตะวันออกเฉียงใต้ในคริสตศตวรรษที่ 18 และต้นคริสตศตวรรษที่ 19 การศึกษาบทบาทขององค์กร การค้าและพ่อค้าจีนในภูมิภาค 6. การค้าในระบบบรรณาการระหว่างจีนสยาม การวิเคราะห์ระบบการค้าการทูตแบบจิ้มก้อง และผลกระทบทั้งสองประเทศ 7. ชาวจีนในชีวิตทางเศรษฐกิจของสยาม บทบาทของชาวจีนในเศรษฐกิจและสังคมของสยามในช่วงคริสตศตวรรษที่ 18 และ 19 8. จุดสุดยอดของการค้าสำเภาจีนสยาม การศึกษาช่วงเวลาที่การค้าระหว่างจีนและสยามเจริญรุ่งเรืองที่สุด 9. การอพยพของชาวจีนในสมัยรัชกาลที่ 3 และผลกระทบทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้น 10. ความมั่งคั่งที่ลดลงของการค้าสำเภาระหว่างจีนสยาม สาเหตุและผลกระทบจากการลดลงของการค้าระหว่างจีนและสยาม 11. รายพระนามกษัตริย์จีนและสยาม การจัดทำรายชื่อกษัตริย์จีนและสยามตั้งแต่คริสตศตวรรษที่ 17 ถึงปลายคริสตศตวรรษที่ 19 จิ้มก้องและกำไรเป็นหนังสือที่ให้ความเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับประวัติศาสตร์การค้าระหว่างไทยและจีนในยุคโบราณ โดยเฉพาะในช่วงที่จีนมีอิทธิพลทางการค้าในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ หนังสือจิ้มก้องและกำไรจัดไว้ในหมวด 382.09593 051 สามารถมาหาอ่านได้ที่ชั้นหนึ่งมุมหนังสือใหม่ อาคารบรรณารักษ์นครินทร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะ แล้วกลับมาพบกับ ARIT Podcast ได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ